ต้องบอกเลยว่าเดือดกลางไอจีกันเลยจ้า เมื่อหนุ่มศรรามได้โพสต์คลิปขณะที่โทรหาเจ้าของร้านอาหารดังแห่งหนึ่ง ซึ่งได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการคืนเงินและค่ามัดจำ โดยเนื้อความนั้นสรุปคร่าวๆว่าทางเจ้าของร้านได้มีการคืนเงินค่ามัดจำให้กับทางติ๊ก บิ๊กบาร์เทอร์ ซึ่งทางอดีตสามีหนุ่มศรรามไม่ได้รับรู้เรื่องราวแต่อย่างใด ซึ่งจากกรณีนี้ก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอดีตภรรยาสาวติ๊ก บิ๊กบาร์เทอร์ได้เก็บเงินค่ามัดจำไปโดยที่หนุ่มศรรามนั้นไม่รู้ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มศรรามโพสต์คลิปลงไอจีได้ไม่นาน สาวติ๊กก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ฟาดกลับแบบดุเดือด ระวังความหายนะกลับมาหาตัวพี่เองถ้าไม่หยุด และอีกประโยคนึงสุดเด็ดที่ว่าเดี๋ยวสังคมจะรู้ว่าเล่นบทคนรักลูกเมียมากจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
สวัสดีครับพี่พัท
ค่ะ
พี่พัทครับผมหนุ่มครับศรรามครับ
ครับผม
ครับพี่พัทครับผมจะโทรมาขออนุญาตเรียนเพื่อจะได้ตรวจสอบเมื่อวานกินข้าวไว้เท่าไหร่บ้างครับพี่
ครับ สี่พันกว่าบาทแจ้งยอดไปแล้ว
อ๋อแจ้งมาแล้วนะครับพี่
แจ้งแจ้งไปแล้วค่ะแจ้ง
ครับแล้วเดี๋ยวพี่พัทจะก็จะโอนให้หนุ่มในบัญชีใช่ไหมครับ
ไปแล้ว ค่ะเมื่อวานนี้พี่ให้ตังค์ไปหมดแล้วนะ
ให้ตังค์ไปหมดคือห้าหมื่นห้า
ให้ไปหมดเลยห้าหมื่นห้าถูกต้องเงินสดให้ไปแล้วกับน้องติ๊ก
เอ่อ ค่าจ้างที่ทั้งหมดคือห้าหมื่นห้าเหรอครับ
ก็มัดจำไปแล้วด้วยไงคะ
มัดจำไปแล้วคือ
มัดจำไปแล้วห้าหมื่นห้า
อ๋อพี่จ่ายค่ามัดจำไปแล้วเหรอฮะ
จ่ายแล้วโอนไปหาหาคุณติ๊กอ่ะห้าหมื่นห้าแล้วก็เมื่อวาน
ตั้งแต่วันที่อะไรครับ
เออเดี๋ยวพี่จะส่งไอ้นั่นให้ดูเนาะ
พี่ไม่มีไลน์หนุ่มพี่ต้องส่งตาม
โอ้
message หนุ่มตามเบอร์เบอร์มือถือเนี่ยครับ
เออได้พี่ก็โอนตั้งแต่วันที่เราคุยกันแล้วพี่ก็โอนไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่
แล้วเมื่อวานนี้พี่ก็จ่ายเงินสดไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่โอนมาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ครับ
น้องติ๊กไม่แจ้งเหรอ
น้องติ๊กไม่ได้แจ้งติ๊กบอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่พัดจะโอนตังค์ ที่เหลือ ให้หมดวันนี้ครับ
ไม่ใช่พี่โอนตังให้ให้น้องติ๊กอ่ะน้องติ๊กบอกว่าโอนบัญชีติ๊กก็ได้แต่แรกพี่ถามว่าจะให้โอนเบอร์น้องสาราไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเคลียร์กับพี่หนุ่มเองพี่โอนไปแล้วห้าหมื่นห้าใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแสดงว่าไม่เป็นไม่เป็นความจริงแล้วครับพี่พัด
อ่ะน้องต้องคุยกับน้องติ๊กแหละ
ได้แต่พี่
เพราะพี่พี่พี่มีเอกสารไง
พี่พี่ ก็เดี๋ยวพี่พัดส่งเอกสารทาง message ให้ผมทางเบอร์ที่ผมโทรหาพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ แล้วเมื่อคืนนี้พี่จ่ายเงินสดไปนะ
พี่ ผมได้รับแล้วครับห้าหมื่นห้าแต่ผมไม่รู้ว่ามัดจำได้ก่อนนะครับ
โอเคโอเค ได้อุ้ยพอเราตกลงกันปุ๊บพี่ก็โอนมาจำให้เลยไง
อ๋อเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้ดูครับใน
ครับ
message เบอร์นี้นะ
พี่พี่พัด
ครับ
หนุ่มเป็นน้องนะพี่
ได้หนุ่มเป็นน้องพี่อยู่แล้วเดี๋ยวมีอะไรพี่ก็
แล้วก็แล้วก็พี่พัดหนุ่ม
ครับ
หนุ่มดำเนินอาชีพแล้วก็เติบโตมา ด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
อุ้ยพี่ชอบน้องหนุ่มตรงไหนรู้เปล่าตอนที่กตัญญู
ครับ วันนี้ผม
ดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่ชอบ
ครับ วันนี้ผมเป็นพ่อคนแล้วผมก็ต้องดูแลลูกพี่
ใช่ ใช่แล้วก็ดูแลแม่ด้วยนะแบบเนี่ยแม่แบบกำลังเนาะเราก็
อะไร ครับ แล้วก็พี่พัดอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยผมถึงต้องมีความจำเป็นต้องโทรมาเรียนถามพี่โดยตรงครับผม
ครับ อืม ได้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 
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นพี่ถามทีติ๊กทีหนึ่งแล้วว่าทำไมไม่ให้พี่โอนเข้าสอนเนาะสอนรามเลยเออเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวติ๊กคุยกับพี่หนุ่มเองเราก็อ่ะแฟนกันเนาะเราก็ต้องอ่ะโอเคตามนั้น
ครับ เราก็ต้องเลือกคนคบนะพี่เนาะ
ได้ <laughs> วันหลังงั้นพี่ดีลตรงกับหนุ่มเลยก็ได้เนาะ
อันนี้พูดตามตรง ได้โทรหาผมเลยครับพี่
ยังบอกว่าเดี๋ยวเขาดาวเราจะเอาสามหนุ่มเลยไหมเออเอาเอามอสเอาเต้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ เอาเอาสะดวกใช่ครับใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อคืนทุกคน happy ไหมครับพี่
happy มาก happy มากยิ่งแฟนพี่หรือว่าทุกคนจะบอกว่าหนุ่ม
ครับ
friendly มากแบบ friendly เลยแบบเออแบบไม่ถือตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชมหมดเลย
ครับ ครับ ครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่
ครับผมครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแล้วคราวนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมต้องเอ่องั้นผมผมรบกวนพี่พัดยังไม่ต้องบอกใครแล้วกันครับเดี๋ยวผมอยู่เฉยๆก่อน
ได้ได้แต่เดี๋ยวพี่ส่งเอกสารให้
ครับเดี๋ยวผมจัด ทาง message แล้วกันนะครับพี่
ครับผมครับครับ
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่พัด
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ